แหมมันมันบ่งามคือเฮาอัดวิดีโอเด้มันเป็นหมอก
สวย
หึ
วันนี้มาเดินเขาชมวิวไปก่อนนะจ๊ะ
กล้องงามๆถ่ายรูปหมูให้เนี่ย
จุดชมวิวที่สวยที่สุดที่สูงที่สุดในฮ่องก
พวกมา
ง The Peak สัน
หัวบ่ซั่นต้นพ่อซั่น
ง่วงมาทุกคนเลยแบบเนี้ย
กล้องทอสองนิ้วเนี่ย
แต่มันถ่ายวิดีโอไว้มันสวย
กล้องกล้องทอสองนิ้วงวกมาสันเขาผู้เดียวกูก็เต็มกล้องมึงแล้ว
ปูรู้อยู่ติ
ผู้รู้อยู่ถ่ายรูปหมูหน่อย
พี่พลล่า
ฮะ
ถ่ายรูปหมูหน่อย
ถ่ายภาพนิ่งสวยๆกลุ่มให้หน่อยสิมันสวยแล้ว
嗰度係啟德啟啟德碼頭啊，
อืม
อ่า
好似成條蛇咁啊！
啟德機場以前係嘛？
啊，以前啟德機場嗰個起機佢啊，
啊！哇，真係靚啊呢度！喂，夜晚啊應該，
啊，夜晚仲靚啊，有啲燈啊嘛。
好係咯。
切掉啦。
มันไม่เห็นเลย คุณน่ะแต่ละคนเงียบเลยนะคะ
กูเอามองงามคันคันมึงมาพากูไปลงป่าลงดงกูสิมีโอกาสยิ้มได้กว่านี้อยู่มื้อนี้กูยิ้มบ่ได้กูเมื่อยแฮง。